แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่มีอาการทางสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลหรือใช้คอมพิวเตอร์จ้องจอมือถือมากๆนะคะ และกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลทางสายตาอยู่นะคะ วันนี้ดิฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์ D-Contact Plus นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ดิฉันมีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ D-Contact Plus แล้วเห็นผลอย่างมากมายนะคะ มาให้ท่านได้รับชมเพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะคะ เห็นผลลัพธ์อย่างแท้จริงนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ สัมภาษณ์คุณป้านะคะ ที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะ เราจะได้พูดคุยนะคะ สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะ มีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุด อายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะ มันมีมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อย
ค่ะ
แต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอมา
อื ม
มาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ
อ่า ได้ผลดี อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือมันจะสว่าง
ค่ะ
มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
เอ่อ ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
เออ ได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
แต่อยากจะไปตัดแว่น แต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้ว มัน
อืม
มันหมด
สายตาไม่สามารถ
หมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มา มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้ว
ค่ะ
ต่อไปเนี้ยดีมาก อืม ได้ดี ได้ดีมากๆเลยคือ
อืม ค่ะ
อืม
พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไปอ่า
หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะจ้ะ
ค่ะ
จะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้ว คือจะ คือจะใช้ยาตัวนี้เรื่อยๆไปดี
ก็ ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้า D-Contact เรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือมันจะเกี่ยวกับว่า ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
ค่ะ มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
ค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมะเร็งหวี
แล้วคุณแม่ได้ทาน D-Contact ไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ทาน D-Contact แล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทาน D-Contact ไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุแปดสิบสองปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ D-Contact ไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทาน D-Contact ไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ D-Contact อย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ D-Contact เราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ D-Contact ไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทาน D-Contact ดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะน้ำตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทาน D-Contact ได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact
เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังผลลัพธ์จากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์กันตัวจริงเสียงจริงไปแล้วนะคะและมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะคะท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ได้เลยนะคะและก็อย่าลืมนะคะว่าการบำรุงร่างกายถูกกว่าการรักษาแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ